เดอะสตาร์ขอเสียงหน่อยแล้ว อุ้ยเบาจังเลยอ่ะ <laughs> อ้าวใครเป็นแฟนคลับคุณตูมตามขอเสียงหน่อยแล้ว แน่ นะคะ และตอนนี้ค่ะ คุณตูมตามของเรานะคะ พร้อมแล้วเรียนเชิญเลยค่ะ ด้านล่างด้านล่างยังมีที่ว่างนะคะ มีเก้าอี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มหล่อคนนี้เรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นจากคุณตูมตามได้รับจากมือกันเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้คุณตูมตามมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวลุ้นรับของรางวัลกันอย่าเพิ่งไปไหน ด้านบน ด้านบนด้านล่างยังว่างอยู่นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ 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 และตอนนี้ค่ะหนุ่มหล่อของเราพร้อมแล้วขอเสียงให้กับคุณตูมตามเดอะสตาร์ค่ะ
ส่งเสียงมาหน่อยได้ไหมครับผม ขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ทักทายเป็นแฟนจังหวัดระยองนะครับผม จะบอกเธอยังไงดีนะว่ามีคนที่คิดถึงว่ามีคนเขาเป็นห่วง อยู่ไม่ไกลไม่ไกล แต่จะบอกจะคุยกันตอนไหน เพราะใครๆก็รุมล้อมฉันก็คงได้แค่มอง ส่งยิ้มให้เธอไกลไกล อยู่ที่ไหน หัวใจก็คิดถึง ไม่เคยหึงหรือหวง ไม่อิจฉาคนใกล้เธอแค่ชื่นใจทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอ อยากส่งยิ้มให้เธอ ทุกวันคนน่ารักส่งเสียงมา ใครๆก็คงอยากรักเธอมันไม่ผิดมากนักฉันขอรักเธอ ได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รักไม่เป็นไร แค่มีเธอในใจ ก็พอลงมาแจมข้างล่างได้นะครับ ระยองสบายดี วันนี้มาพร้อมกับ ALL INCLINIC นะครับผม 8 ปีแล้ว 8 ปีแล้วที่อยู่คู่คนระยองมานะฮะต้องบอกว่าช่วยทำให้คนระยองสวยหล่อขึ้นเยอะมาก ทักทาย 30,000 คนด้านขวามือนี้นะฮะ รวมถึงอีก 200,000 คนที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับผม อยู่ที่ไหน หัวใจก็คิดถึง ไม่เคยห่วงหรือห่วงไม่ช้าคนใกล้เธอแค่ชื่นใจทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอ อยากส่งยิ้มให้เธอ ทุกวันช่วยกันร้องได้ไหมครับคนน่ารักใครๆก็คงอยากรักเธอมันไม่ผิดมากนักฉันขอรักเธอได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รักไม่เป็นไร แค่มีเธอในใจ ก็พอ ก็คนน่ารักใครๆก็คงอยากรักเธอมันไม่ผิดมากนักฉันขอรักเธอได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รักไม่เป็นไร แค่มีเธอในใจ ก็พอ อยากมีคนน่ารักไว้รักสักคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ เย้ love ๆครับผม ดีใจมากๆนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆที่จังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ ที่ห้างแพชชั่นไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ ผมมาตั้งแต่สมัยแหลมทองใช่ไหม ที่นี่คือแหลมทอง แต่ตอนนี้เป็นแพชชั่นแล้วนะครับ แพชชั่นดีๆ เกิดขึ้นที่นี่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครๆหลายๆคนที่มาเจอกันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ คนที่เป็นสื่อกลางทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้นะฮะ ALL IN Clinic นะครับ แล้ววันนี้ก็ครบรอบ 8 ปี Anniversary นะครับผม 8 ปีนี้ต้องบอกว่า เท่าที่ฟังประวัติ เท่าที่ฟังเรื่องราว แล้วก็เท่าที่ดูลูกค้าที่เข้ามาอยู่กับ All In เนี่ยนะฮะ หลายๆคนก็สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะครับผม เชิญเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้ผมมาในฐานะที่เป็นน้องของ All In นะฮะ ก็มา ได้เจอกับแฟนๆที่จังหวัดระยอง ดีใจมากๆครับ ชั้นบนอยากจะลงมาข้างล่างไหมฮะ อ๋อเป็นคนข้างบนสบายๆอยู่แล้ว ก็คือเราอยู่ข้างบนก็ชิลอยู่แล้วใช่ไหม แต่อยู่ข้างล่างได้กอดกันด้วยนะฮะ <laughs> โอเคครับผม เพลงต่อไปมอบให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับผม นานเหลือเกินนะฮะไม่ได้ออกมาร้องเพลงแบบนี้นะครับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับผมใครรู้จักเพลงนี้ช่วยกันร้องโบกมือช่วยกันได้นะฮะ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอล้อไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปคำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วมันคิดถึงเธอ เฮ้ เมื่อเราต้องห่างอีกนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องเรารออย่าถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง คอยเธอกลับมา เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าหันหัวก็เห็นไปเจอรูปเรา บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง เพราะมันคิดถึงเธอ เฮ้ เมื่อเราต้องห่างอีกนานๆอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจรอบนี้ร้องด้วยกันแล้ว ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้อง ดังๆจ้า ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึ คอยเธอกลับมา เราต้องหาอย่างนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องแวมต้องแววรออย่าท้าอย่าให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง คอยเธอกลับมา คอยเธอกลับมา ก็มันคิดถึง เธอ จริงๆก็ร้องมาเป็นล้านๆรอบแล้วแหละครับ แต่ก็ มีความหมายเสมอเพราะว่า มาด้วยความคิดถึงจริงๆนะฮะก็ อะไรนะ รอ ผมรู้ <laughs> เชิญลงมานั่งใกล้ๆตรงนี้กันได้นะฮะ หล่อกว่าในรูป อ่ะใครแต่งรูปให้ผมเนี่ย ใครเป็นคนเอารูปนี้มาฮะ <laughs> อะไรนะ เอาแม่ลงมาตรงนี้มา <laughs> เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะนะแม่นะ เออ ตามธรรมเนียมแล้วเวลาที่ออกมาร้องเพลงอย่างนี้นะฮะก็จะมีคนทักหลายรูปหลายแบบนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าหล่อกว่าตัวจริงอีก อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> แล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้ตัวอะไรครับผมก็แต่ก็เป็นคำชมดีๆนะฮะหลายคนบอกว่าหล่อหลายคนบอกว่าหน้าตาดีก็ดีใจมากๆนะครับผม ก็อยากหล่อเหมือนกันก็มาปรึกษาพี่ออินได้นะครับผมเขามีหลายๆวิธีที่ทำให้เราหล่อสวยนะฮะ ก็เชิญครับ ไม่มีอะไรครับที่ผมพูดไปเรื่อยๆอยู่เพราะว่าผมพยายามนึกเนื้อร้องของเพลงต่อไปอยู่นะฮะ <laughs> ถ้าผมจำเนื้อไม่ได้ก็ช่วยผมร้องนะ จัดไปครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ชื่อว่า เพลงอะไรอะขอบใจเด้อ <laughs> ครับผม เปลี่ยนโหมดเป็นลูกทุ่งนะฮะ มีแต่คนหน้าตาดีไม่รู้ว่าฟังลูกทุ่งกันได้หรือเปล่านะฮะ อ๋อชอบด้วยโอเคครับผม ผมนี่ถ้ากรีดเลือดออกมาก็มีแต่หมอลำเลยนะฮะ <laughs> ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเท่าเท่า ออกจะเงาเงา แต่บ่มีไผอยู่ใกล้ใส่ใจ เมื่อกี้คุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ คือถือเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยาย เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เธอคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มมาไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง คืออยู่ ร้องเป็นไหมฮะเพลงนี้ ตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้ว ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหมครับผมเป็นกำลังใจให้กับนักร้องที่ยืนอยู่ตรงนี้ การออกกำลังกายคือการได้โบกมือนะฮะ เยี่ยมมากโบกไปเรื่อยๆเร็ว ขึ้นถือเทตอนเฮาหูสึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยาย เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็หูสึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจนะที่มาเฮ็ดให้เธอคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มมาไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิด ขอบใจเด้อ เขาก็แค่ คนอีสานนี่ละคุยจบก็ลบทิ้งเขาบ่ได้เสียดายเอาก็เก็บเอามาปลื้มมาใจยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โต บ่ได้คิดหยัง จังใดก็ขอบใจเด้อ โอ้ย ขอบใจโต อีหลี โอ้ย ขอบคุณมากครับ จริงๆแล้วเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่ บ่งบอกแล้วนะครับมันก็เป็นธรรมเนียมปกติที่แบบว่าเราขอบใจกัน ที่มาเฮ็ดให้เธอ แต่สิขอบใจร้ายก็นี่ครับผมถ้าเกิดว่า แฟนๆ จกแบ่งลอยแบ่งเศร้าออกมามอบให้ศิลปินนักร้องอยู่ตรงหน้านี่ก็สิเป็น ธรรมเนียมที่ดีเอาผู้ใดสิเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ก็ลองว่าเบิ่งครับผมพี่น้องครับผมถามเบิ่งอยู่นะครับผู้ใดสิเฮ็ดได้ดีนะฮะในมือนี้นะฮะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วไม่ใช่น้อยจกแล้ว จกแล้วมีคนจกแล้ว เอาแล้วเอาบ่ต้องเกี่ยงกันแม่บ่ต้องเกี่ยงกัน บ่ต้องเกี่ยงกันยืนมือมา นี่ เอา จับมือนะ ลองคิดดูนะฮะ50 บาทได้จับมือ20 บาทเอาไปแค่ปลายนิ้ว100 บาท อยากจับอีหยังล่ะ ว่าเป็นหยังบางหลามีคืออายอยู่ไปจับเอาเด้อจับของเจ้าของก่อน 2,000 เนี่ย ส่งอ่ะจริง ลืมมันไปนะฮะไอคนที่พูดจาแบบเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าวันนี้ต้องให้เกียรตินิดนึงเพราะเขาใส่สูทมานะครับ ก็ <laughs> ทันไหมมันยังทันอยู่ไหม ก็ กรุณานะฮะอย่าอัดวิดีโอนะฮะ ถ่ายเป็นรูปไปเขาจะได้ยังรู้สึกว่าดูแพงอยู่นะฮะ ยัง ดูอินเตอร์อยู่นะครับผมโอเคนะ โอเคนะอย่าไปเผยแพร่นะ อย่างนี้มันไม่ดีนะ ไม่ทันแล้วด้วย คุณกดไลฟ์สดเลยเหรอ ไลฟ์สดในไหน ใน Facebook ดีนะไม่ไลฟ์ใน TikTok ไม่งั้นได้ของขวัญเต็มเลย ใช่ไหม <laughs> ดีใจนะครับ อันนี้ร่างสองครับตูมตามตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกครับผม ฝากตังคุณผู้จัดการอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์มาเอาตังค์ด้วยฮะ ครับผมเรามีเวลาเยอะไหมฮะเราจะคุยกันอีกยาวมากเลยนะครับผม ฟังเพลงต่อไหม จะฟังเพลงต่อหรือจะคุยกัน อะไรแม่จะให้เปลี่ยนรูปอีกแล้วเหรอ ใครไปขัดใจแม่เขาเนี่ย เพลงต่อไปครับผม กอดเสาเถียง จวดพี่น้องครับผมจัดไปครับ ขออนุญาตยืนโก้โก้แบบคนที่เขาใส่สูทแล้วก็ร้องเพลงกันนะฮะ คือเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมแต่งตัวแบบนี้มาร้องเพลงหมอลำอะไรกัน ฮะโอฮะโอฮะโอโอ โอยฮะโอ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  ยฮะโอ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  ยฮะโอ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  ย สิให้ยินดีอีหยังกำลังสิตาย มึงหู บ่ บ่ได้สนมือสั่นวันดีให้สิมีแห้งก็สร้างทองบ่ไป เยี่ยมตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระดง หักให้ตายแต่สุดท้ายหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้ยน้ำตาตกลงจบจักโบกมันจังสิพอสิขาคนจึงมึงให้ตายไปจากใจ เขียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จ้า เถือโอ้ยเมื่อเธอนอสิคิดหอด เสาเทียง ดังดัง โอ้ยมันเจ็บเพราะปานใจขาดไปสายลมซาหนีไปคือบ่าวที่เอาคืนมาบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียง เมื่อ วัน เอาเก็บทรงนิดนึงฮะ คือถ้าเห็นแค่ภาพก็คงรู้ว่า เราจะร้องเพลงแจ๊สอะไรอย่างนี้นะฮะ คนอีสานคนอีสานอยู่ไหน มา น้ำตา พอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียนให้คักคัก เราจะควักตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวเราไปนัดจับหำกันอีกทีนึงนะฮะ โอ้ยเมื่อจะเบื่อสิคิดหอดให้ได้แต่กอดเสาเทียงแม่ไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมากับบ้าเพราะตายยังเห็น ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเอาโอ้ยมันเจ็บเพราะปานใจขาดไปกับสายลมซาหลิวหลุดไปคือบ้างเอาคืนมาบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอินใส่เสียง มาเด้อขวัญ เอ่ย มาเด้อขวัญ เอ่ย แล้วก็ล้วงกระเป๋าเหมือนเดิม นี่ เผื่อว่า ภาวนาว่ามีคนบางคนอาจจะถ่ายวิดีโอไปแล้วเสียงมันไม่ติดไป อย่างน้อยงานโรงแรมงานเพลงแจ๊สเขาก็จะจ้างผมบ้าง อุตส่าห์ใส่สูทมาแล้ว ห้องเพลงหมอลำ มันก็ฟื้นกันไม่ได้หรอกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอ่นว่า มันอยู่ในสายเลือด เมื่อกี้ก็พยายามแล้วนะ พยายามเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้ว นอกนั้นห้ามไม่ได้จริงโอเคฮะ อีกสักเพลงไหมครับ อีกสักเพลงนะ เพลงนี้ถ้าจำเนื้อไม่ได้จะโกรธกันไหมฮะ โกรธเหรอครับ ไปเคลียร์ข้างหลัง <laughs> โบนัสอีกเพลงหนึ่งครับเพลงนี้มอบให้กับทุกคนครับผมสาวกระโปรงนี่ไม่เดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะสาวอะไรนะ อ๋อ ของผมเตรียมมาสองเพลงโทษ สาวเกาหลี อารมณ์เหมือนไม่ค่อยได้ร้องเพลงอ่ะ ผมสั้นสั่งหลางคือจังแหนงไม่ไผ่สกขาลีปีกไข่รองเท้าหนังปลายงอนงอนเห็นแล้วน้องลาเลยอยากเป็นหาจีวรทิมอายไปออมซ้อนผู้บ่าวสไตล์เกาหลี อายใส่เสื้อแถบผ่านไปใช้ตรากบหน้าตาไม่น่าคบลงเอ็นเตอร์เทนไม่มี ฟังสิริพรเสถียรไม่ไผ่ทีดงบางคิงกีเพลงเกาหลีไอฟังไม่เป็น เป็นนา น นา นงานใดก็งานนั้นต้องมีเรื่องตีกันชักว่าเป็นอีหยัง น้องสาวคนงามเลยเอาแต่ลับตาสั่ง ตกวางเสาไอายเลยเมาเป็นอย่างได้แต่ยืนแนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีกันเลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไล่ตาย รับไม่ได้จิโก้ไทยบ้านดาวดาวน้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไปกินกิมจิลืมคำ เสียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ โอ้เมื่อย เป็นนาง นางงานใดก็งานนั้นต้องมีเรื่องตีกันจักว่าเป็นหยัง น้องสาวคนงามเลยเอาแต่ลับตาสั่ง ตกวางเสาอายเลยเมาเป็นอย่างเลยได้ยืนแนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป น้องชอบเกาหลีน้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าไอ้แล้วอยากไล่ตาไอ รับไม่ได้จิโกที่บ้านเดาเดา น้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไอ้กินกิมจีลืมสมพักเสียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้กินกิมจีลืมสมพักเสียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮา ยังคอยเธอ Thank you very much ครับผม